สวัสดีค่ะ นี่คือ Bled นะคะ BLED Bled from Slovenia 12 กันยายน 2020 นะคะ บรรยากาศตอนเย็น สวยอยู่ 360 องศา ชิวๆจ้ะ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามันเป็นปราสาทเนาะ ปราสาทกลางน้ำค่ะ นี่เป็นโบสถ์ ตรงนี้เป็นปราสาท ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ